นี่นะครับผมก็คือ วันนี้มีคนนึงติดหนูแฮมสเตอร์มากนะครับผม ซึ่งเพิ่งได้มานะ นี่สองตัว เป็นไง อีกคนนึงหลับไปแล้ว อีกตัวนึงกำลังขุดอยู่เลย แต่คนนี้ดิ ติดเกินดูดิไม่ห่างเลย เออ ไม่ห่างเลยนะ
ดูท่านอนมันสิ
อืมดูท่านี่คือบ้านนะครับผม นี่นี่คือบ้าน มีขี้เต็มเลย
ขี้หนูเต็มเลย
มีขี้เต็มเลย นี่อีกคนนึง อีกตัวนึงหลับนะ อีกตัวนึงก็ ดูสิ ดื้อ ตัวเมียดื้อกว่าผัว หลับไปแล้ว
ลองกิ้งสิ ลองกิ้งไม่ได้
ลองกิ้งลองกิ้งลองกิ้งลองแกล้งนี่ลองแกล้ง
กิ้งไม่ได้กิ้ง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 ไม่หลุด
มันจะหลุดปะน่ะ ดูนะ หลังจากคลิปที่แล้วเนาะที่เราบอกว่า เราจะไปจัดมา
มันจะได้ไม่ต้องแกล้งกันแล้วมันจะไม่ต้องเล่นไงเอาขึ้นสูงๆเลย
นี่ แล้วก็ไปเอามา สองตัวนี้ราคาเท่าไหร่
สามร้อย
แล้วกรงราคาเท่าไหร่
กงสามร้อยห้าสิบ
นี่นะครับผม นี่คืออาหารของเขานะ ที่เขาแถมมาด้วยนะครับผม นี่
ดูมันจะตกลงมาไหม
นี่นะ ตั้งแต่เมื่อคืนยันตอนนี้เลยไม่ห่างเลยนะครับผม ดูสิ
อุ้ย
ติดเกิน
อุ้ย
บางทีก็ติดเกิน
อุ้ย
เฮ้ยลองเอาลงมาข้างล่างนี้ให้มันอยู่ด้วยกัน ให้มันอยู่ด้วยกัน ให้มันให้มันแกล้งกัน
มันจะแกล้งกัน
เราให้มันแกล้งกันดิ
นี่ไงเอาลงแล้ว
แล้วมันจะกิ้งได้เหรอลงขนาดเนี้ย
กิ้งได้กิ้งไม่ได้มันจะเป็นเสียงคือคัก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 
เอาขึ้นมาอีกนิดนึงขึ้นมาอีกนิดนึง
พอไหม
แล้ว
นี่ไงตื่นแล้ว ดูท่านอนมันสิดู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 
เฮ้ย เฮ้ยตื่นแล้วไอ้ ตื่นแล้ว ดูสิตื่นแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ลงมาแล้วเฮ้ย เฮ้ย
แล้วก็จะขี้
งวงเงีย อ่า วางอาณาจักรแล้วนะครับผมเฮ้ยนี่ ลงมาหาที่รักของเขา <laughs> เขาลงมาหาที่รัก อีกตัวนึงนะมุดไปแล้วนะดูดิ เนี่ยมุดไปข้างล่างเนี่ย
มุดเก่งมากเลย
ดูสิ ไอตัวผู้ก็นอนอย่างเดียว กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน
เฮ้ยมันเปียกน้ำนะน่ะ ขนเปียกน้ำเลยดูสิ นี่เอาขึ้นไปอีกแล้วเออขึ้นไปอีกแล้ว เอาเอาขึ้นมาแล้ว เอาวิ่งไหมไม่วิ่ง ขึ้นไปนอนนะ โอ้ยลงมา
ที่นอนประจำเขา
ลงมาขี้แล้วก็นอนนะ
คือมีบ้านให้นะแต่เขาไม่ยอมนอน
นี่
เพราะเขาติดตรงนี้เขาตัวใหญ่เกินไปเขาไม่สามารถสไลด์ลงมาได้
เกินไปดูสิ นี่อีกตัวหนึ่งไปแล้ว อีกตัวหนึ่งอยู่นู่น
ดูตูดดิ
อีกตัวหนึ่งอยู่นู่นเห็นไหม <laughs> อีกตัวหนึ่งอยู่นู่น
ดูตูดดิตูดแดงมากเลยอ่ะ
อีกตัวหนึ่งอยู่นู่น เออแอะ
นี่คือไข่หำเหรอ
เอีย
ใช่ไหมลองหลับ
โอเคก็มาแค่นี้นะผมสำหรับคนที่ สำหรับคนที่รอนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะถือกล้องใหญ่มาถ่ายให้ดูนะผมแต่แต่ก็อันนี้มาให้ดูก่อน โอเคอะอ่ะปิดคลิปอ่ะปิดคลิป
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับน้องด้วยนะคะ
นี่พี่ ถ้าใครอยากสปอนเซอร์ให้อีกเพิ่มอีกตัวสองตัวก็ได้นะ อาจจะเหงาไอ้ตัวผู้นี่นอนทั้งวันเลยนะ
เดี๋ยวเราจะไปซื้อกรงใหม่กัน
หรือว่าใคร หรือว่าใครจะเป็นสปอนเซอร์แบบกรงใหม่ให้เราก็ได้เนาะ ก็คือกรงใหม่เนี่ย ตอนนี้คือบ้านน้องถือว่าใหญ่ไหมก็ใหญ่นะ แต่ว่ามันแคบนะผม มันแคบ
แย่งกันเล่น
ใช่ มันแย่งกันนอนแย่งกันเล่นนะ
เดี๋ยวเราจะไปซื้อกรงใหม่ให้น้องกัน
โอเค สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
หมุนไปเลย
บ๊ายบายดิ
บ๊ายบาย